Shimoda เนี่ยเป็นแบรนด์กระเป๋ากล้องสำหรับสายลุยสุดตัวที่วงการถ่ายภาพรู้จักกันดีนะครับ มีการออกกระเป๋ากล้องรุ่นใหม่ที่เป็นตัว top นะครับ คือ Shimoda Action X 70 HD เวอร์ชัน2 มีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดในหลาย ๆ จุดนะครับ เพื่อให้ใช้งานได้ดีขึ้นไปอีกจากของเดิมเนี่ยที่ใช้งานได้ดีอยู่แล้ว พี่โก้ได้มีโอกาสเอากระเป๋าใบนี้นะครับไปใช้งานยาวๆเลยตอนออกทริปถ่ายภาพที่เชียงใหม่ ประมาณสักเกือบ 30 วันได้โดนฝนหนัก ๆ เลยนะครับ มาลองกันดูว่ากระเป๋า Shimoda Action X 70 HD เวอร์ชัน2 ตัวนี้เนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แล้วก็ใช้งานภาคสนามได้ดีขนาดไหนครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก Shimoda นะครับ กระเป๋ากล้องแบรนด์นี้เนี่ยตัวเจ้าของหรือผู้ก่อตั้งเนี่ยเป็นนักถ่ายภาพมืออาชีพที่ชอบเดินป่าปีนเขาอย่างมากนะฮะเจ้าของเป็นคนแคนาดาแต่ได้ภรรยาเป็นญี่ปุ่น ตอนนี้ฐานการออกแบบและพัฒนาก็เลยไปอยู่ที่ญี่ปุ่น ชื่อกระเป๋าก็เลยเป็นญี่ปุ่นไปด้วย ทีมพัฒนากระเป๋าหลายคนเนี่ยเป็นนักถ่ายภาพเดินป่าตัวยง กระเป๋าของ Shimoda ก็เลยได้ DNA ของผู้ออกแบบเนี่ยติดมาเยอะมากนะครับความพิเศษของกระเป๋า Shimoda คือเป็นลูกผสมระหว่างเป้เดินป่าสายโหดที่เน้นน้ำหนักเบากันน้ำทนทาน กับกระเป๋ากล้องที่ปรับรูปแบบการใช้งานได้หลากหลาย สามารถเลือกขนาดของ Core Unit หรือตัวช่องแบ่งด้านในเนี่ยได้หลายขนาดตามการใช้งาน กระเป๋า Shimoda เนี่ยจะเป็นแบบเปิดหลังที่มีความปลอดภัย แล้วก็มีความสะดวกในการใช้งาน โดยเฉพาะในที่ที่วางกระเป๋าไม่ได้นะครับเหมาะกับสายลุยโหดจัดโหดจริง เน้นการเดินป่าปีนเขา ส่วนการเดินถ่ายภาพชิวๆในเมืองเนี่ยจะมีรุ่น Urban เนี่ยเข้ามารับหน้าที่นะครับ ตัวพี่โก้เองเนี่ยใช้กระเป๋า Shimoda มาสัก 4 ปีที่แล้วนะครับ เป็นรุ่น ActionX ขนาด 70 ลิตรกับ 50 ลิตร เวลาออกทริปถ่ายภาพที่แบบเน้นต้องเข้าป่าจริง ๆ จังๆเนี่ยก็จะใช้ Shimoda เป็นประจำ เพราะว่าเวลาเดินถ่ายภาพยาวๆเนี่ยกระเป๋า Shimoda มันจะมีความกระชับคล่องตัว เดินขึ้นเขาลงห้วยเนี่ยมันจะไม่เมื่อยล้านะฮะมันจะสบายกว่ากระเป๋ายี่ห้ออื่น ก็เลยเป็นกระเป๋ากล้องใบโปรดของพี่โก้เป็น1ใน 3 แบรนด์ที่พี่โก้ชอบมาก พอมีการปรับปรุงเป็นรุ่น V2 เนี่ยความเจ๋งต่างๆของ V1 เนี่ยก็ยังอยู่ครบนะครับ แล้วเพิ่มเติมข้อดีอื่นๆเข้าไปด้วยทำให้ Shimoda Action X V2 เนี่ยมันน่าใช้มากยิ่งขึ้น กระเป๋า Shimoda ปัจจุบันจะมีหลายอนุกรมนะครับ มี ActionX V2 สำหรับสายลุยสุดทาง ตัวด้านบนเนี่ยจะขยายได้เพื่อเพิ่มพื้นที่ใส่ของ มี Shimoda Explore V2 นะครับ ด้านบนจะขยายไม่ได้ แต่ก็จะดูเรียบร้อยสวยงามมากขึ้น มี Shimoda Urban Explore สำหรับสายท่องเที่ยวแบบสบายๆ เน้นใช้งานประจำวัน แล้ว Shimoda เนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่มีกระเป๋ากล้องสำหรับผู้หญิงด้วย โดยสีกับสายสะพายเนี่ยจะออกแบบให้ลงตัวสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะสำหรับ Shimoda ActionX V2 เนี่ยจะมีรุ่นสีเหลืองเข้ามาเพิ่มด้วยนะครับ แล้วก็จะมีความจุให้เลือกก็คือ 25 30 40 50 แล้วก็ 70 ลิตร โดยรุ่น 70 ลิตรเนี่ยจะเป็นรุ่นพิเศษ Heavy Duty สำหรับการใช้งานหนักนะครับ มาดูรายละเอียดส่วนต่างๆของกระเป๋ากล้องกันสักนิดครับ ทรงของกระเป๋า Shimoda Action X 70 HD V2 เนี่ยรูปทรงจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมทรงสูงนะครับ ด้านในมีโครงโลหะ ขนาดกระเป๋ากว้าง 31 เซน สูง 59 เซน ลึก 23 เซน สามารถใส่อุปกรณ์อย่างชุดกล้องวิดีโอ ชุดกล้อง medium format ไปถึงชุด super telephoto อย่าง 600 มิล f4 ได้สบายนะครับ ใช้ Core Unit ขนาด XXL เป็นหลัก ถ้าอุปกรณ์ไม่เยอะมากนะครับ จะเลือกขนาดอื่นก็ได้ น้ำหนักกระเป๋ารวม Core Unit ขนาด XXL แล้วก็ Lens Cover ด้วยเนี่ยจะอยู่ที่ 4 กิโลกรัมเป๊ะ จากการชั่งน้ำหนักของพี่โกเองนะครับ เนื้อผ้าเป็นไนลอน ripstop เคลือบผิวเป็น TPU coat สามารถป้องกันน้ำกับความชื้นซึมเข้าเนื้อผ้าได้แบบ 100% แล้วก็ยังกันรอยกันขูดขีด แล้วก็กันฉีกขาดได้ดีเป็นพิเศษด้วย ซิปเป็น YKK ใช้รุ่นที่กันน้ำแล้วก็ทนทานใช้กันยาวนานตลอดอายุกระเป๋านะครับ ส่วน Core Unit เนี่ยวัสดุจะเป็น EVA foam ที่มีความแข็งแรงมากกว่าตัว Closed Cell Foam ด้านบนจะเป็นแบบ Roll Top นะครับ หรือม้วนพับได้สามารถขยายเพิ่มความจุได้อีก 7 ลิตร มีช่องใส่ของเป็นตะข่ายปิดด้วยซิปอีก 2 ช่อง สามารถเปิดเอาของทางด้านหน้าได้ ด้านบนเนี่ยปกติผมจะเอาไว้ใส่พวกเสื้อผ้า เสื้อหนาว เสื้อกันฝน ของกิน อุปกรณ์ทำความสะอาด ไปจนกระเป๋าฟิลเตอร์ สามารถใส่ Core Unit ขนาดเล็กเพื่อเพิ่มพื้นที่กล้องกับเลนส์ได้อีกหน่อยด้วย เอาไว้ใส่โดรน ใส่ action cam อะไรพวกนี้ได้ด้วยเช่นกัน ด้านบนเนี่ยแม้จะไม่มีซิปนะครับ แต่ว่าการพับเก็บหลายชั้นขนาดนี้เนี่ยน้ำไม่เข้าแน่นอน ถ้ากระเป๋าไม่จมน้ำ ด้านหน้ามีช่องขนาดใหญ่สามารถใส่โน้ตบุ๊กกับ notepad ขนาด 16 นิ้วได้พร้อมกัน แต่มันจะหนักๆหน่อยนะครับ ถ้าเราใส่เยอะเข้าไปขนาดนั้น มีช่องใส่ของขนาดเล็กที่ด้านขวา เอาไว้ใส่พวกปากกาหรือไฟฉาย กับช่องด้านบนอีก 2 ช่อง ซึ่งผมชอบเอาไว้ใส่สายกดชัตเตอร์ กุญแจ เงิน เอกสารเล็กๆ ช่วงที่ต้องพกติดตัวเวลาเดินป่า มีสายรัดด้านหน้า 2 เส้นเอาไว้รัดของให้กระชับ และจะมีหูเชือกสำหรับคล้องหรือรัดอีก 10 จุดเอาไว้รัดอุปกรณ์ต่างๆ มีถุงรัดหมวกเอาไว้ด้วยสำหรับสายปีนเขา ด้านล่างเป็นผ้าเคลือบค่อนข้างหนานะครับ เพื่อให้ทนทานต่อการขูดขีดแล้วก็กดทับ มีช่องเล็กๆ 2 ช่องสำหรับระบายน้ำที่ช่องด้านหน้าด้วย ซึ่งช่องนี้น้ำเข้าออกได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาวางกระเป๋าเนี่ยอย่าวางบนพื้นที่ที่มีน้ำขังสูง น้ำมันจะย้อนเข้าไปในกระเป๋าได้ ด้านข้างทั้งฝั่งซ้ายและขวาจะเหมือนกันสำหรับรุ่น X70 มีช่องเก็บของที่ขยายขนาดได้ ผมมักเอาพวกขวดน้ำทรงแบนเอาไว้ที่ด้านข้าง หรือใส่พวกผ้าเช็ดกล้อง เช็ดเลนส์กระเป๋าฟิลเตอร์แบบแบนๆที่ด้านข้าง สามารถใส่สมาร์ทโฟนหรือของจุกจิกที่เป็นทรงแบนเอาไว้ที่ฝั่งนี้นะครับ ส่วนนี้เนี่ยน้ำสามารถเข้าได้นะครับ ถ้าฝนตกหนักๆ ถ้ามีของสำคัญก็ให้ใช้ lens cover มีสายรัดสำหรับขยายขนาด แล้วก็สายรัดของบนและก็ล่าง ถ้าพกขาตั้งกล้องแบบตัวไม่ใหญ่มากเนี่ยสามารถใส่ช่องนี้ได้แล้วก็รัดเอาไว้ถ้าเป็นรุ่นเล็กพวก X50 นะครับ จะมีถุงสำหรับใส่ขาตั้งกล้อง และจะเปิดเอากล้องจากด้านข้างได้ด้วย แต่รุ่น X70 HD นี่เปิดไม่ได้นะครับ มาที่สายสะพายบ่านะฮะ Shimoda ActionX 70 HD V2 เนี่ยสายจะหนาเป็นพิเศษเพื่อรองรับน้ำหนักโหลดที่มากกว่า สายบุฟองน้ำแล้วก็ตะข่ายนะครับทำให้ลดแรงกดช่วยระบายเหงื่อให้อากาศไหลผ่านได้ดี ตัวสายเนี่ยจะมีขนาดแล้วก็ความโค้งรับกับรูปร่าง และถ้าเป็นผู้หญิงนะครับสามารถเลือกสายที่เข้ากับสรีระผู้หญิงได้ด้วย ด้านบนสามารถปรับตำแหน่งให้เข้ากับตัวได้อีก 3 ระดับ มีห่วงแล้วก็ช่องเอาไว้ห้อยกล้องถ่ายภาพได้ พร้อมช่องเก็บของอีก 2 ช่อง ซึ่งสามารถใส่สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่เป็นตัวใหญ่ได้ สายสะพายของ Shimoda ActionX 70 HD V2 เนี่ยเป็นสายสะพายกระเป๋าเป้ที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยใช้งานมาเลยนะครับ มันจะพอดีกับตัวเวลากระเป๋าขึ้นบ่าเนี่ยช่วงสอดแขนเข้าไปเนี่ยสายมันจะไม่พลิกซ้ายขวาด้วย เดินยาวๆแล้วจะไม่รู้สึกเมื่อยล้าจะสบายกว่ากระเป๋ากล้อง backpack รุ่นอื่นๆ มีสายคาดอกที่สามารถปรับความสูงได้ด้วยอีกหนึ่งเส้นมาให้ สายคาดเอวของ Shimoda ActionX 70 HD V2 เนี่ยจะแตกต่างจากกระเป๋าอื่นๆ คือเป็นแบบสายคู่ที่มีช่องว่างตรงกลาง ซึ่งไอช่องว่างตรงนี้นะครับ มันจะเข้ากับตรงกระดูกที่เอวพอดี สายจะใหญ่กระชับแล้วก็กระจายน้ำหนักดีมาก ช่วยลดภาระที่บ่าไปได้เยอะเลย และสายที่มาตรงคลิปล็อกก็จะเป็นแบบ 2 เส้น ช่วยควบคุมและกระจายแรงดึงได้ดีกว่าแบบเส้นเดียวนะครับ และยังมีสายรั้งจากตัวสายคาดเอวไปยังตัวกระเป๋าด้วย มีกระเป๋าเล็กๆสำหรับเก็บของอีก 2 ช่อง ซึ่งอันนี้รุ่น V1 จะไม่มี ผมมักเอาไว้เป็นที่พักฟิลเตอร์ ฝาปิดกล้อง ฝาปิดเลนส์สายกดชัตเตอร์ อุปกรณ์ทำความสะอาด พวกสายกดชัตเตอร์ หรืออะไรที่ต้องหยิบเข้าออกบ่อยๆนะครับ สายสะพายรุ่นนี้เนี่ยสามารถถอดออกได้นะครับ แล้วปรับความยาวได้ให้เหมาะสมกับตัวอีกด้วย Shimoda ActionX HD V2 เนี่ยเป็นกระเป๋าแบบเปิดหลังนะครับ สายสะพายจะติดอยู่กับฝาเปิด ตัวฝาจะบุโฟมความหนาแน่นสูงปั๊มขึ้นรูป ช่วยให้ระบายอากาศ แล้วก็ความชื้นได้ดี ไม่ดูดซับน้ำแล้วก็กันกระแทกด้วย เมื่อเปิดมาเนี่ยจะมีช่องใส่โน้ตบุ๊กได้ 1 ตัวนะครับ หรือจะใส่อะไรที่แบนบาง ซึ่งผมชอบใส่พวกเอกสารพวกสคริปต์หรือตารางงานเอาไว้ตรงนี้ มาที่ Core Unit ที่มากับกระเป๋ากล้องเนี่ยจะเป็นรุ่นสำหรับกล้องถ่ายภาพขนาดใหญ่ มีช่องแบ่งมาด้วยเยอะมากนะครับ ใส่กล้องแบบ full body ได้โดยไม่ติดนะฮะใส่ลงแบบแนวตั้งลงไปได้พอดี ใส่แฟลชอุปกรณ์ทำความสะอาด แบตเตอรี่ หรือจะใส่ชุดโดรนลงไปด้วยก็เหลือๆ ขึ้นกับว่าจะแบกไหวหรือเปล่าเท่านั้นเอง หรือถ้าเราแบบไม่ได้ไปถ่ายภาพนะฮะจะเอาไปใช้เดินป่าเนี่ยสามารถใช้แทนเป้เดินป่าได้เลย ตัวแบ่งช่องของ Shimoda เนี่ยใช้วัสดุที่เป็น EVA นะครับ มันจะมีความแข็งแรงกว่า Closed Cell Foam ทั่วไปอยู่พอสมควร ตีนตุ๊กแกเกาะหนึบหนับมากใช้งานกันทนทานยาวนานนะครับ ถ้าใช้หนักหนาสาหัสจน Core Unit พังเนี่ยก็สามารถซื้อ Core Unit เปลี่ยนใหม่ได้นะ ซึ่งราคาไม่แพงด้วย Shimoda ActionX 70 HD V2 เนี่ยจะมีหูหิ้วกระเป๋าเอาไว้ยกกระเป๋าอยู่ 3 จุดใหญ่ๆนะครับก็คือด้านบน ด้านล่าง และก็ด้านข้าง ซึ่งจะแข็งแรงที่จะรับน้ำหนักเยอะๆได้ แต่ส่วนมากผมชอบแบบยกจากสายสะพายมากกว่า สุดท้ายก็คือผ้ากันฝนหรือ rain cover จะให้มาด้วยที่ช่องด้านล่างกระเป๋านะครับ เป็นผ้าชั้นเดียว ซึ่งถ้าลุยฝนหนักๆนานๆเนี่ยน้ำมันจะซึมผ่านผ้าได้เล็กน้อยเหมือนกัน แต่ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ เพราะว่าตัวกระเป๋าเองเนี่ยมันกันน้ำซึมแบบ 100% อยู่แล้ว เราคลุม rain cover เพื่อป้องกันกระเป๋าเลอะเทอะ แล้วก็ไม่ให้น้ำเนี่ยเข้าไปทางช่องซิป ซึ่งมันจะมีรูอยู่นิดเดียวเท่านั้นเอง ขนาดของ rain cover จะใหญ่กว่ากระเป๋ากล้องอยู่พอสมควรนะครับเพราะต้องเผื่อเวลาขยายขนาดตอนช่องบน ปกติผมจะใช้ rain cover แทบจะตลอดเวลาที่ต้องลุยนะครับเพื่อกันกระเป๋าเลอะเทอะ โดยเฉพาะรอบนี้เนี่ยพอได้กระเป๋ามาผมยังไม่ได้ถ่าย Product Shot เลยนะครับ ก็เอากระเป๋ามาลุยซะแล้ว มันจะต้องกันเลอะเทอะเอาไว้หน่อยนะฮะเดี๋ยวถ่าย Product Shot มันจะไม่สวย จะเห็นว่ากระเป๋า Shimoda ActionX 70 HD เวอร์ชัน2 ตัวนี้รายละเอียดเยอะมากนะครับ เดี๋ยวไปลองใช้งานภาคสนามกัน ในการใช้งานภาคสนามเนี่ยผมออกทริปถ่ายภาพ 4 ที่หลักๆนะครับก็คือทุ่งแสลงหลวงภูหินร่องกล้าภูเขียวกับดอยอินทนนท์เนี่ยทั้งหมด 25 วัน โดนฝนเทกระหน่ำแบบหนักๆเน้นๆนะฮะตลอดทริปเลย การจัดของใส่กระเป๋าเนี่ยไม่ว่าจะชุดอะไรแบบไหนเนี่ยช่องแบ่งด้านในรองรับได้สบายๆแทบจะทุกรูปแบบเลย เราสามารถจัดระเบียบของกระเป๋าเนี่ยให้เป็นสัดเป็นส่วนได้อย่างง่ายดายมากจำให้ได้แล้วกันนะครับว่าใส่อะไรไปตรงไหนบ้างเพราะมันเยอะมากเดี๋ยวหาไม่เจอ ปกติช่องด้านในเนี่ยผมจะใส่กล้องแฟลชเลนส์จอภาพ หรืออะไรที่เป็นอุปกรณ์ที่ต้องการปกป้องเป็นพิเศษ ส่วนช่องเก็บด้านบนนะครับผมมักจะใส่พวกแฟลชตัวใหญ่ ชุดฟิลเตอร์แผ่น ชุดอุปกรณ์ทำความสะอาด ผ้าเช็ดกล้อง เสื้อผ้าสำรอง ถ้าใส่ของเข้าไปเต็มพิกัดกระเป๋ามันจะหนักมากนะครับ เวลายกกระเป๋าขึ้นสะพายเนี่ยผมจะหิ้วที่สายสะพายยกขึ้นมาวางที่เข่า แล้วก็สะพายขึ้นหลัง ที่ชอบมากนะครับ เวลาเอาแขนเข้าสายสะพายเนี่ยตัวสายมันลื่น มันทำให้สายไม่พลิกกลับด้านนะครับ ไม่ต้องคอยพลิกสายสะพายทุกรอบแบบกระเป๋ากล้องอื่นๆที่เคยเจอ พอกระเป๋าขึ้นบ่ามันจะสบายตัวกว่ากระเป๋าอื่นๆนะครับ เดินยาวๆลุยๆแบบสบายใจเลย เวลาต้องหยิบของบนพื้นที่ชื้นแฉะหรือแบบแถวนั้นมีทากเนี่ย ผมจะพลิกกระเป๋ามาด้านหน้า แล้วก็เปิดหยิบของโดยไม่เอากระเป๋าจากตัวนะครับ แต่ว่ามันจะเปิดได้จำกัดไม่ได้เปิดอ้าได้ 100% แบบที่เราวางไว้บนพื้น ส่วนเวลาวางกระเป๋ากล้องที่พื้นเนี่ยมันจะวางจากด้านหน้านะครับ ด้านหลังที่เราสะพายมันก็จะไม่เลอะเทอะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นข้อดีของกระเป๋ากล้องแบบเปิดหลัง ตลอดการใช้งานเนี่ยผมเจอฝนเยอะมากๆนะฮะเบาบ้างหนักบ้าง บางช่วงถ่ายภาพมันกลางฝนไปเลย เพราะถ้ารอหยุดเนี่ยไม่รู้เมื่อไหร่ถึงจะได้ถ่ายนะครับ ถ้าแบบถ่ายได้ก็ถ่ายไปนะ โดยเฉพาะที่อินทนนท์เนี่ยฝนตกทั้งวันทั้งคืน กระเป๋าเนี่ยตากฝนยาวๆหลายชั่วโมงนะครับ ตัวกระเป๋ากันน้ำได้ยอดเยี่ยมมาก ถ้าให้คะแนนเนี่ยผมให้ 99 คะแนนนะครับ จะมีจุดที่น้ำเข้าได้ก็แค่แบบช่องซิปเล็กๆ ที่มันปิดไม่ได้ 100% ส่วนพวกช่องหลักเนี่ยซิปปิดได้แบบแทบจะ 100% นะฮะ เมื่อคลุม rain cover เนี่ยไม่มีทางที่น้ำจะเข้าไปในช่องซิปเลย ยกเว้นทำกระเป๋ากล้องจมน้ำอย่างเดียว ด้านในนะครับใช้งานมาหลายวันเนี่ยไม่เปียกไม่ชื้นแห้งสนิท ส่วนการทำความสะอาดกระเป๋ากล้องก็ทำได้ง่าย ส่วนไหนที่เลอะเทอะนะครับใช้น้ำผสมน้ำยาล้างจานนิดนึงนะครับกับแปรงขนนุ่มๆปัดแล้วเอาผ้าสะอาดเช็ดก็กลับมาใหม่เหมือนเดิมแล้ว เวลาเปียกฝนก็ผึ่งลมไว้แป๊บเดียวก็แห้งนะครับเพราะน้ำมันไม่ซึมเข้าผ้า แม้แต่ด้านในนะครับถ้ามันชื้นก็ผึ่งลมไว้แป๊บเดียวเท่านั้นเองฮะก็แห้งแล้วหรือจะใช้พัดลมเป่าผึ่งแดดได้หมด ตัวผ้ากระเป๋าเนี่ยมันสามารถกันขูดขีดกันการกดทับได้มากพอตัวเลย เวลาเราวางกระเป๋าบนหินหรือไม้เนี่ยไม่ต้องกังวลว่ากระเป๋ามันจะฉีกหรือทะลุนะครับ แค่อย่าโดนของมีคมเนี่ยกรีดเท่านั้นเอง ตลอดทริป 25 วันเนี่ยกระเป๋า Shimoda ActionX 70 HD V2 มีแต่เรื่องน่าประทับใจในการใช้งาน ถ้าถามว่ามีอะไรอยากให้ปรับเพิ่มไหม แน่นอนว่ามีจุดเล็กๆ น้อยๆเหมือนกัน คือสำหรับความหนาของกระเป๋าเนี่ยกับชุดกล้องที่ผมใช้งานเนี่ยมันจะหนาไปนิดนึงนะครับ คือถ้าหนาน้อยกว่านิดนึงก็ดีนะ ใส่กล้องแบบ full body เนี่ยมันยังเหลือที่ด้านบนนะครับ ใส่ 70-200 แนวตั้งไม่พอวางแนวนอนก็เหลือที่เยอะไปหน่อย ต้องใส่เลนส์ที่มีความสูงประมาณ 18-19 เซนเนี่ยจะพอดีกับกระเป๋ารุ่นนี้นะครับ ถ้าวางในแนวตั้ง อย่าง2เนี่ยคือตัว rain cover ถ้าแบบมีให้เลือกเป็นแบบเคลือบหลายชั้น แล้วก็ซีลตะเข็บมาด้วยจะดีมาก คือ rain cover ที่ให้มาเนี่ยมันกันน้ำเข้ากระเป๋าได้แน่นะครับ แต่ว่ากระเป๋ามันก็ยังเปียกน้ำอยู่ดี ถ้าใครไม่อยากให้กระเป๋าเปียกเลยเนี่ยอาจจะต้องหา rain cover ที่เป็น PU coat มีseam seal ซึ่งพอดีกับขนาดกระเป๋านะฮะจะหายากนิดนึง ถ้า Shimoda ทำมาก็น่าจะดีนะครับ3คือบางจุดเนี่ยน่าจะมีตัวรัดเก็บสายเพิ่มอีกหน่อยนึง จริงๆอยากให้มีทุกจุดนะครับสำหรับเรื่องอื่นๆที่ใช้มานะครับยังไม่เจอเรื่องติอะไร ในเรื่องของความทนทานเนี่ยแม้ว่าตัวกระเป๋า ActionX V2 เนี่ยผมจะใช้ไม่นานมากนะครับ แต่มั่นใจเต็มร้อยว่าไม่มีปัญหาอะไรกังวลแน่ เพราะว่าตัว Shimoda ActionX 70 V1 เวอร์ชัน1เนี่ยผมใช้งานมาจะ 5 ปีแล้วนะครับ ไม่เจอปัญหาอะไรทุกชิ้นส่วนใช้งานได้ดี ปกติทั้งหมดสีซีดลงไปนิดหน่อยเท่านั้นเอง และจริงๆอ่ะคือตัวเวอร์ชันแรกมันก็ดีมากๆนะครับ จนผมไม่คิดว่าเขาจะมีเวอร์ชัน2 ออกมาซะด้วยซ้ำแต่ก็ทำเวอร์ชัน2 มาแล้วก็ดีกว่าเดิมด้วย ถ้าจะให้สรุปเกี่ยวกับกระเป๋า Shimoda ActionX 70 HD เวอร์ชัน2 ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่านี่คือกระเป๋าสำหรับนักถ่ายภาพตัวจริงที่เป็นสายลุยนะครับ ใช้งานหนักอุปกรณ์เยอะที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะหาได้ในเวลานี้แล้วนะครับ ในเรื่องของการออกแบบเนี่ยทำได้ดีขึ้นนะครับ มีช่องมีจุดที่ใช้งานได้ประโยชน์เพิ่มขึ้น วัสดุดีมากๆนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการลุยการกันน้ำนะฮะคือ เอาไปลุยฝนเนี่ยน้ำไม่เข้าจริงๆนะครับยกเว้นแต่ว่าเราจะเปิดกระเป๋าให้น้ำมันเข้าเท่านั้นเองมันถึงข้างในมันถึงจะเปียกได้นะฮะแล้วก็ตัวเนื้อผ้าตัวกระเป๋าทำความสะอาดดูแลได้ง่ายด้วยนะฮะสำหรับใครที่เน้นถ่ายภาพจริงจังเน้นลุยเนี่ยกระเป๋า Shimoda Action X 70 HD Version 2 เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดูหรูดูหล่อดูเท่แบบกระเป๋าแนวไลฟ์สไตล์แต่ราคาของกระเป๋าใบนี้เนี่ยต้องบอกว่าพอๆกับพวกไลฟ์สไตล์เลยนะครับซึ่งพวกนั้นนี่คือราคาไปริ้วมากนะฮะแต่ว่าการใช้งานเนี่ยต่างกันเยอะมากนะครับ กระเป๋า Shimoda เนี่ยนำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายโดย Vantage Marketing ใครที่สนใจกระเป๋า Shimoda ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ได้นะครับ ไปลองไปเล่นได้นะครับที่ตัวแทนจำหน่ายที่อยู่ด้านล่างนี้ครับ